สวัสดีครับพี่น้องที่รักยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ เข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อปีที่สาม ปีสองพันยี่สิบห้าปีแห่งการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าซึ่ง ข้อพระคัมภีร์ที่เราใช้เป็นหลักคือกิจการบทที่ยี่สิบข้อยี่สิบห้านี่เป็นข้อพระคัมภีร์ประจำปี วันนี้หัวข้อของเราก็คือแผ่นดินของพระเจ้าเนี่ยคือสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลาซึ่งเราก็เรียนมาจนถึงวันที่สามแล้วเริ่มตั้งแต่กิจการบทที่หนึ่งข้อสามแต่ก่อนที่เราจะไปที่พระคัมภีร์ผมอยากให้เราใช้เวลานี้ อธิษฐานด้วยกัน คุณพ่อครับเราขอตั้งพ่อไว้ตรงหน้าขอใช้เวลานี้ในการเรียนพระคำ ขอใช้เวลานี้ในการรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจ ขอพ่อทำพันธกิจกับเราด้วยพระคำเราขอตัดสินใจที่จะเชื่อฟังสิ่งที่พ่อกำลังสอน แล้วป่าวประกาศว่าเนื่องจากเราเรียนพระคำในวันนี้นั้นชีวิตของเราจะไม่เหมือนเดิม เรากำลังก้าวไปข้างหน้ากำลังก้าวขึ้นสูงกำลังก้าวไปถึงพระสิริ ขอพระวิญญาณของพระเจ้าเคลื่อนไหวถ้าพี่น้องเข้ามามีความจำเป็น สิ่งหนึ่งสิ่งใดแล้วก็สิ่งต่างๆเหล่านั้นได้ถูกกระทำให้สำเร็จแล้วโดยพระราชกิจแห่งการทรงไถ่ของพระเยซูขอพระองค์ทรงโปรดเคลื่อนไหวอย่างเป็นอิสระจะไม่มีใครเลยที่ขาดพระพรแต่ตรงกันข้าม ทุกคนจะออกมาจากปัญหาก้าวหน้าและเจริญรุ่งเรืองเราป่าวประกาศได้ว่าสองศูนย์สองห้า ห้าห้ายี่ห้า เราป่าวประกาศถึงพระคุณสองเท่าความโปรดปรานสองเท่าเสียงหัวเราะที่มากขึ้นไม่ว่าสิ่งดีอะไรที่เราคิดมันจะมากกว่าเดิมและเร็วกว่าเดิมสองเท่าขอบคุณพระเจ้าครับขอบคุณคุณพ่อในนามพระเยซูอาเมนเอาล่ะให้เราดำดิ่งไปที่พระคำของพระเจ้ากันเลยโอเค พี่น้องที่รักดูหัวข้อข้างบนโอเคหัวข้อของเราวันนี้ก็คือแผ่นดินของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่พระเยซูเน้นตลอดเวลาอย่างที่ผมบอกแล้วในบริบทก็คือในกิจการบทที่หนึ่งข้อสามหลังจากที่พระเยซูได้ทนทุกข์ได้สิ้นพระชนม์และได้ฟื้นสิ่งที่พระองค์สอนพวกอัครทูตก็เหมือนเดิมก็คือเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าฉะนั้นพี่น้องเห็นไหมครับว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นเป็นหัวข้อที่พระเยซูเน้นตลอดเวลา ตั้งแต่ก่อนสิ้นพระชนม์ขณะที่พระองค์สอนขณะที่พระองค์เทศนาประชาชนมาหาพระองค์ขณะที่พระองค์ส่งพวกอัครทูตออกไปทั้งหมดล้วนจะเป็นเรื่องของแผ่นดินของพระเจ้าครับเอาละเมื่อในที่สุดแล้วอย่างที่เราเรียนกันเมื่อวานเนี่ยในขณะที่พระองค์สอนเรื่องนี้พวกอัครทูตบางคนก็ถามว่าเนี่ยพระองค์กำลังจะตั้งราชอาณาจักรให้อิสราเอลในครั้งนี้หรือจริงๆก็คือเป็นที่รู้กันในนามของการปกครองพันปีซึ่งในที่สุดพระเยซูบอกว่าไม่ใช่ธุระของเจ้าที่จะรู้วาระและเวลาที่พระบิดาได้ทรงกำหนดไว้ฉะนั้นจงจำไว้นะครับพี่น้องขณะที่เรากำลังเน้นเรื่องแผ่นดินของพระเจ้าให้รู้ว่าการเน้นที่แผ่นดินของพระเจ้านั้นเราไม่เน้นเรื่องการไปนั่งคำนวณวาระเวลาว่าอะไรจะถึงเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเกิดแรปเจอร์เมื่อไหร่จะเกิดไม่นะครับนั่นไม่ใช่นั่นไม่ใช่งานของเราครับโอเคนั่นเป็นงานของพระบิดาจริงๆพระเยซูก็ไม่รู้ไม่มีใครรู้เลยมีแต่พระบิดารู้องค์เดียวฉะนั้นใครก็ตามที่สอนดาเนียลสอนวิวรณ์แล้วบอกว่ารู้แน่ๆนะจริงๆเพี้ยนแล้วก็ผิดแน่นอนครับไม่ถูกต้องตามพระคำของพระเจ้าจริงๆแล้วสิ่งที่พระเยซูสอนเราก็คือว่าให้เราเตรียมพร้อมตลอดเวลารู้ว่าโอเค เราต้องเตรียมพร้อมพระองค์จะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่ก็ได้ โอเคให้เรารู้เรื่องนี้พี่น้องที่รักสิ่งหนึ่งที่เราจะไปต้องเตือนสติตัวเราเองคือไม่ว่าพระองค์จะเสด็จกลับมาเมื่อไหร่เราก็มีชีวิตอยู่แค่รุ่นเดียวและคนในรุ่นของเราก็มีชีวิตอยู่แค่รุ่นเดียวพี่น้องเข้าใจไหมต่อให้การฟื้นฟูมาหรือไม่มาโอเคพระเจ้าจะเสด็จมาหรือไม่มาวันหนึ่งถ้าพระองค์ไม่มาเราก็ต้องจากโลกนี้ไปคนที่อยู่รอบตัวเราที่ยังไม่รู้จักพระเจ้าก็ต้องจากโลกนี้ไปฉะนั้นอย่าไปนั่งคำนวณสิ่งที่เราต้องทำคือใช้ช่วงชีวิตของเราอย่างมีคุณค่าแล้วก็เพื่อจะประกาศป่าวประกาศเรื่องราวของพระเจ้านำคนมาเชื่อพระเจ้าเอาล่ะให้เรามาดูนั้นกิจการบทที่หนึ่งข้อแปด เป็นหนึ่งในข้อที่เราคุ้นเคยที่สุดแต่มักจะไม่ได้ถูกสอนอย่างถูกต้องตามบริบทและคำที่สำคัญคือคำว่าแต่พี่น้องเห็นยังแต่พวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธิ์อำนาจเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือท่านและพวกท่านจะเป็นสักขีพยานของเราในกรุงเยรูซาเล็มและทั่วแคว้นยูเดียและแคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกอันนี้เป็นฉบับคนที่ถูกสร้างใหม่ซึ่งผมกำลังแปลอยู่โอเคต้นฉบับจำเป็นต้องแปลแบบนี้พี่น้องครับคำว่าแต่เนี่ยแปลว่าอะไรคำว่าแต่มันชี้สิ่งที่อยู่ตรงข้ามครับในข้อเจ็ดพระองค์บอกว่าไม่ใช่ธุระของท่านฉะนั้นแต่ในที่นี้หมายถึงนี่คือธุระของท่านพี่น้องเข้าใจไหมครับการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าคือธุระของเรานี่เป็นสิ่งที่เราจำเป็นต้องรู้คำว่าแต่นะบ่งบอกว่าธุระของเราก็คือการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าครับจงจำไว้ธุระของเราไม่ใช่เป็นการนั่งคำนวณวันเวลาพระองค์จะเสด็จเมื่อไหร่เมื่อไหร่จะเกิดไม่ครับนั่นไม่ใช่ธุระของเราและโดยความเป็นจริงอย่างที่ผมบอกคือคุณไม่สามารถรู้แน่ๆครับวิวรณ์ซึ่งพระเยซูเปิดเผยพระเยซูบอกเราพระองค์ไม่รู้ดาเนียลพระองค์ก็ในสมัยที่พระองค์อยู่มีพระคัมภีร์ดาเนียลแล้วถ้าในที่สุดดาเนียลบอกได้แน่พระเยซูต้องรู้แล้วแต่พระองค์บอกว่าพระองค์ก็ไม่รู้พี่น้องเห็นยังเพราะว่าเป็นเจตนาของพระบิดาครับที่จะไม่บอกอย่างชัดเจนโอเคเพื่อในที่สุดแล้วเราจะเตรียมตัวตลอดเวลาเอาล่ะฉะนั้นพี่น้องจำไว้ว่าในเรื่องเกี่ยวกับแผ่นดินของพระเจ้านั้นอันแรกครับธุระของเราคือการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าธุระของเราไม่ใช่เป็นการนั่งคำนวณวันเวลาอยู่เฉยๆไม่ทำอะไรไม่ครับธุระของเราคือการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าพี่น้องดูพระคัมภีร์บอกว่าพวกท่านจะได้รับพระราชทานฤทธิ์อำนาจเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์ เสด็จมาเหนือท่านพี่น้องเห็นยัง สิ่งนี้บอกว่า <coughs> เราจะได้รับฤทธิ์อำนาจหรือความสามารถเหนือธรรมชาติเมื่อพระวิญญาณบริสุทธิ์เสด็จมาเหนือเราอย่างที่ผมบอกพระวิญญาณเสด็จมาเหนือมีความหมายว่าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณครับ พี่น้องเห็นยังฉะนั้นในการที่จะป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั้น ประเด็นที่สำคัญก็คือเราต้องใช้ฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์แล้วฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อเราเต็มล้นด้วยพระองค์ครับเต็มล้นด้วยพระวิญญาณซึ่งหลังจากวันเพนเทคอสต์แล้วตามเอเฟซัสบทที่ห้าข้อสิบแปดโอเคซึ่งบอกว่า จงเต็มล้นด้วยพระวิญญาณซึ่งหมายถึงเราเป็นคนทำครับไม่ใช่พระเจ้าเป็นคนทำเป็นคำสั่งที่มาถึงเราเห็นยังเป็นน้ำพระทัยแล้วหมายถึงว่าไม่ต้องมีการรอคอยเพราะว่าในบริบทในในไวยากรณ์นั้นแปลว่าเต็มล้นด้วยพระวิญญาณอย่างต่อเนื่องแปลว่าเราเป็นคนตัดสินใจที่จะทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณนี่เป็นน้ำพระทัยพระเจ้ามีพระคุณของพระองค์และถ้าเราไม่ทำเรากำลังทำบาปพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจำไว้ว่าในเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านั้นนี่เป็นธุระของเราแล้วก็เราจะต้องป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งในรุ่นของเราก็คือเราได้รับฤทธิ์อำนาจคือความสามารถเหนือธรรมชาติเพื่อจะเป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์เมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณแล้วการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเป็นความรับผิดชอบของเราเพราะว่าในพันธสัญญาใหม่พระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เข้ามาสถิตอยู่โอเคเรากลายเป็นพระวิหารเพราะว่าพระเยซูคริสต์ได้ทรงชำระเราเราสะอาดวิญญาณเราสะอาดฉะนั้นพระวิญญาณของพระเจ้าอยู่ในตัวเราเป็นหน้าที่ของเราที่ทำให้พระองค์เต็มล้นออกมาจากวิญญาณมาที่ร่างกายจิตใจและล้นออกไปข้างนอกเมื่อพระวิญญาณล้นออกไปข้างนอกนั้นเราจะเหมือนพระเยซูคริสต์ที่คนเข้ามาแตะฉลองพระองค์แตะตัวก็หายโรคหรือว่าเหมือนเปโตรที่เงาไปถึงที่ไหนโอเคคนก็หายโรคผีถูกขับออกหรือเหมือนเปโตรที่คนเอาผ้าเช็ดหน้าผ้ากันเปื้อนไปแตะทุกคนก็หายโรคผีถูกขับออกนั่นเป็นลักษณะของการเต็มล้นด้วยพระวิญญาณฉะนั้นพี่น้องที่รัก จงรู้และเข้าใจเรื่องนี้ โอเคการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเป็นธุระของเราการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าต้องพึ่งอาศัยโดยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งสิ่งนี้เกิดขึ้นทันทีเมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณฉะนั้นเราเป็นคนเลือกครับจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณเพราะเมื่อคุณเต็มล้นด้วยพระวิญญาณคุณก็เต็มล้นด้วยฤทธิ์อำนาจความสามารถเหนือธรรมชาติไม่จำเป็นต้องรู้สึกพระคำของพระเจ้าเป็นความจริงต่อไป ต่อไปครับข้อสามและพวกท่านจะเป็นสักขีพยานของเราก็คือเป็นสักขีพยานของพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักครับในตอนนี้ <coughs> คำว่าเป็นสักขีพยานมันไม่ได้หมายถึงพูดเป็นพยานแต่หมายถึงมีชีวิตที่เป็นพยานก็คือทุกอย่างในตัวของเราสุขภาพที่ดีชีวิตที่ดีโอเคฤทธิ์เดชสิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราทำพี่น้องเห็นไหมครับนั่นหมายถึงว่าการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าก็คือการเป็นสักขีพยาน มีชีวิตที่เป็นพยานเพื่อพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักมาระโกบทที่หนึ่งข้อหนึ่งเราบอกว่าข่าวประเสริฐเรื่องพระเยซูคริสต์เริ่มตรงนี้ฉะนั้นเมื่อเราเข้าใจว่าการประกาศข่าวประเสริฐก็คือการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าฉะนั้นก็จึงเป็นแบบนั้นครับก็คือการประกาศ การประกาศแผ่นดินของพระเจ้าก็คือการเป็น การเป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์เพราะว่าข่าวประเสริฐหรือข่าวดีนั้นโอเคเกิดขึ้นเพราะพระเยซูคริสต์ให้ผมทบทวนอะไรอีกทีหนึ่งทำไม ทำไมประกาศการประกาศข่าวประเสริฐถึงเป็นการประกาศ ฤทธิ์อำนาจทำไมการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าถึงเป็นการประกาศข่าวประเสริฐทำไมฤทธิ์อำนาจของพระเจ้าคือข่าวประเสริฐเพราะว่าข่าวร้ายก็คือการปกครองของมารครับเนื่องจากมนุษย์คู่แรกทำบาปโอเคมนุษย์ ได้มอบสิทธิอำนาจให้กับมารมารจึงปกครองและเนื่องจากมันชั่วร้ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือ การลักฆ่าและทำลายการทำให้ยากจนการทำให้ป่วยการทำให้ตายการทำให้ความสัมพันธ์เสียโอเคแต่พระเยซูคริสต์เป็นอดัมคนสุดท้ายพงมาเชื่อฟังพระบิดาโอเคสิ้นพระชนตายไถ่บาปแล้วก็ไปกระชากสิทธิอำนาจคืนมานั่นเป็นสาเหตุที่ในที่สุดแล้วข่าวดียังเกิดขึ้นเพราะพระเจ้าไม่ใช่พระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจเท่านั้นแต่เป็นพระเจ้าที่ดี ในขณะที่มารเนี่ยมาเพื่อจะลักทำให้จนพระเยซูมาเพื่อจะประทานทำให้เรามั่งคั่งขณะที่มารเนี่ยมาฆ่าที่ทำให้ตายหรือว่าป่วยโดยการตายก่อนส่งพระเยซูมาประทานชีวิตรักษาโรคขณะที่มารมาทำลายพระเยซูมาเสริมสร้างพี่น้องเห็นยังฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้ว่าในเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านั้นนั่นคือธุระของเราในเรื่องแผ่นดินของพระเจ้านั้นเราต้องทำด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อเราเต็มล้นด้วยพระวิญญาณจงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและสามการเป็นพยานถึง การเป่าประกาศแผ่นดินของพระเจ้าก็คือการเป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์ ไม่ใช่เฉพาะสิ่งที่พูดแต่ทุกสิ่งนั่นเป็นสาเหตุที่เราจำเป็นต้องได้รับการเต็มล้นด้วยทุกอย่างของพระเจ้าเพื่อชีวิตของเราจะดึงดูดคนต่อไปครับ พระคัมภีร์บอกว่าในกรุงเยรูซาเล็มและทั่วแคว้นยูเดียและ แคว้นสมาเรียและจนถึงที่สุดปลายแผ่นดินโลกภาษาไทยนะตัดคำว่าและออกซึ่งไม่ถูกต้องใส่คำว่าและความหมายคือเราเนี่ยไม่ใช่แค่ต้องเป็นจากเยรูซาเล็มก่อนจนหมดแล้วไปที่ยูเดียหมดแล้วไม่ครับเราต้องเป็นพยานเป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์ทุกที่ครับ โอเคฉะนั้นจงเข้าใจความจริงข้อนี้ว่าการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเป็นธุระของเราการประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเป็นสิ่งที่ต้องทำด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์จงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณการเป่าประกาศแผ่นดินของพระเจ้าคือการเป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์ทั้งสิ่งที่พูดและชีวิตและการ เป่าประกาศแผ่นดินของพระเจ้านั้นเป็นสิ่งที่ต้องทำทุกที่พร้อมกันฉะนั้นจงออกไปเป่าประกาศแผ่นดินของพระเจ้านำประเทศไทยมาหาพระองค์โอเคจงรู้ไว้ว่าข่าวร้ายก็คือตอนอาดัมทำบาป มารได้ครอบครองมันเป็นเจ้าโลกมันได้กดขี่ข่มเหงแต่ข่าวดีก็คือว่าพระเจ้าได้จัดคว่ำอำนาจของมันโอเคแล้วพระองค์ได้นำสิ่งดีมาสิ่งที่ตรงข้ามกับข่าวร้ายคือข่าวดีพระเยซูคริสต์ได้ทรงนำให้กับเราโดยการที่พระองค์ตายถูกฝังและเป็นขึ้นโอเคนำมาซึ่งการยกโทษบาปและผลของบาปพระองค์ได้ถูกเฆี่ยนเพื่อเราหายดีพระองค์ได้ยอมยากจนเพื่อเรามั่งมีพระองค์ได้ถูกสาปแช่งเพื่อเราได้รับพระพรโอเคพระองค์ได้ยอมตายเพื่อเรามีชีวิตพระองค์ได้ยอมถูกปฏิเสธจากคนอื่นพระบิดาเพื่อในที่สุดเราจะมีความสัมพันธ์มีครอบครัวที่มีความสุขพี่น้องเห็นไหมครับนั่นแหละครับคือแผ่นดินของพระเจ้านั่นคือสิ่งที่พระเยซูได้ทรงกระทำจงเป่าประกาศสิ่งนั้นและดำเนินชีวิตอยู่ในสิ่งนั้นในนามพระเยซูคริสต์เอาล่ะพี่น้องที่เราให้เราดู มุมซ้ายล่างครับ Love Thailand หนึ่งหนึ่งหนึ่งแปลตามตัวรักประเทศไทยหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ก็คือภายในปีสองพันยี่สิบแปด อีกไม่เกินสามปีเนี่ย สำคัญยังไงก็คือครบรอบสองร้อยปีที่โปรเตสแตนต์เข้ามาที่ประเทศไทยเราตั้งใจที่จะรักประเทศไทยด้วยตัวเลขหนึ่ง สามตัวหนึ่งแรกก็คือมีคริสเตียนหนึ่งล้านคนหนึ่งที่สองมีศิษยาภิบาลผู้รับใช้ หนึ่งหมื่น คนหนึ่งที่สาม มีคริสตจักร หนึ่งหมื่น แห่งพูดง่ายๆคือผู้รับใช้ศิษยาภิบาลหนึ่งคนดูแลหนึ่งคริสตจักรมีสมาชิกหนึ่งร้อยเมื่อถึงเวลานั้นเราจะรวมกันมีผู้เชื่อหนึ่งล้านคนภายในปีสองพันยี่สิบแปดซึ่งเป็นสิ่งที่เป็นจริงได้แน่นอนเป็นคณิตศาสตร์ธรรมดาให้พวกเราทวีคูณที่สำคัญคือให้เรากลับใจใหม่ดำเนินชีวิตอยู่เพื่อป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้ารู้ว่านี่เป็นสิ่งที่เราต้องหมกมุ่นและเอาจริงเอาจังรู้ว่านี่เป็นสิ่งที่เป็นธุระของเราเป็นการงานของเราไม่ใช่ไปนั่งหมกมุ่นอยู่กับการคำนวณวันเวลาไม่ครับเราจะต้องหมกมุ่นอยู่กับการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าเราจะต้องทำด้วยฤทธิ์อำนาจของพระวิญญาณบริสุทธิ์จงทำให้ตัวเองเต็มล้นด้วยพระวิญญาณและเราการป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าก็คือการเป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์เพราะพระเยซูนี่แหละครับเป็นคนที่นำเอาแผ่นดินของพระเจ้ามาสถาปนาแผ่นดินของพระเจ้าในบนแผ่นดินโลกนี้โอเคแล้วก็เราจะต้องทำทุกที่พร้อมกันไม่จำเป็นต้องค่อยๆขยายทุกที่ที่เราอยู่เป็นสักขีพยานเพื่อพระเยซูคริสต์ให้ผมได้ยินและพูดว่าเอาล่ะพี่น้องที่รักให้เรามาทำสิ่งหนึ่งที่สำคัญมากครับ ก็คือมหาสนิทมหาสนิทแปลว่าสนิทมากพระกายของพระเยซูแตกหักเพื่อเราหายดี พี่น้องที่รักพระเยซูบอกว่าจงทำอย่างนี้ให้เป็นที่ระลึกถึงพระองค์ พระองค์คงไม่ได้อยากให้เราทำแค่เดือนละครั้ง โอเคนี่เป็นสิ่งที่พระองค์ร้องขอฉะนั้นทำทุกวัน ทำที่บ้านของคุณทำครับทำในครอบครัวของคุณผมป่าวประกาศว่าพระกายของพระเยซูคริสต์แตกหักเพื่อเราหายดีโรคภัยไข้เจ็บทั้งหมดโอเคออกไปแล้วป่าวประกาศว่าเช่นเดียวกันกับที่บาปได้ถูกจัดการโดยการที่พระเยซูตายถูกฝังและเป็นขึ้นโดยการที่พระเยซูถูกเฆี่ยนโดยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูเราทั้งหลายได้รับการรักษาให้หายจากโรคภัยทุกชนิดจากทุกต้นเหตุ ไม่ว่าจะเป็นกรรมพันธุ์อุบัติเหตุ การถูกรบกวนโดยวิญญาณชั่วโครโมโซมอะไรก็ตามในนามพระเยซูคริสต์เราป่าวประกาศถึงการหายโรคด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูเราได้รับการรักษาหายตาบอดจงมองเห็นหูหนวกจงได้ยินเป็นใบ้จงพูดได้อะไรที่น้อยกว่านั้นจงหายโรคทางผิวหนังจงหายโรคเรื้อนจงหายโอเคโควิดโรคทางเดินอากาศหายในนามพระเยซูคริสต์คนที่นอนติดเตียงลุกขึ้นยืนแล้วป่าวประกาศว่ากล้ามเนื้ออ่อนแรงหายมะเร็งเอ่อ กล้ามเนื้อที่ผิดปกติจงตายแล้วหลุดออกแล้วป่าวประกาศว่าหายแล้วเป็นปกติอาการเสื่อมทั้งหมดอาการคนแก่จงหายโอเคออฟฟิศซินโดรมจงหายแล้วป่าวประกาศว่าด้วยบาดแผลเฆี่ยนตีของพระเยซูคริสต์ท่านทั้งหลายได้รับการรักษาหายแล้วป่าวประกาศและปลดปล่อยทุกอย่างที่จำเป็นการงานของพระวิญญาณบริสุทธิ์โอเคทูตสวรรค์เราปลดปล่อยออกไปแล้วป่าวประกาศว่าจงหายแล้วเป็นปกติแล้วป่าวประกาศแผ่นดินของพระเจ้าโดยพระนามของพระเยซูคริสต์ผู้ทรงเฆี่ยนเพื่อถูกเฆี่ยนเพื่อเราหายดีตายถูกฝังและเป็นขึ้นเพื่อให้บาปเราได้ถูกจัดการแล้วป่าวประกาศสิ่งนี้หายโรคและเป็นปกติจากทุกโรคภัยไข้เจ็บจากทุกปัญหาหายทันทีการงานทั้งหมดของศัตรูสิ่งที่เป็นอุปสรรคจงออกไปสิ่งใดก็ตามที่พยายามขัดขวางพระราชกิจที่สำเร็จแล้วของพระเยซูคริสต์เราสั่งมันไปที่นรกปลดปล่อยทูตสวรรค์ลากมันไปที่นรกหายแล้วเป็นปกติในนามพระเยซูคริสต์ พี่น้องที่รักครับลองสำรวจ ทำบางอย่างที่ปกติคุณทำไม่ได้เช่นปกติถ้าคุณเดินไม่ได้ลุกขึ้นเดินเลยครับปกติถ้าคุณฟังไม่ได้ลองฟังครับคุณหายแล้วถ้าคุณมองไม่เห็นมองครับผมป่าวประกาศว่าคุณหายแล้วรวมทั้งโรคทางผิวหนัง นิ่วนิ่วต่างๆรวมทั้งโรคที่คุณไม่รู้สิ่งที่ถูกรบกวนโดยวิญญาณชั่วผมป่าวประกาศว่าคุณหายครับผมป่าวประกาศว่าคนที่ถูกรบกวนมีอาการหดหู่ซึมเศร้าอยากฆ่าตัวตายคุณหายครับอาการทั้งหมดหายเพราะพระเยซูคริสต์ผมป่าวประกาศสิ่งนี้พระองค์ไม่ได้กำลังรักษาพระองค์รักษาเราเมื่อตั้งแต่ สองพัน ปีโดยการถูกเฆี่ยนและโดยคำอธิษฐานด้วยความเชื่อคุณหายโรคครับเรารับสิ่งที่ดีทุกประการเมื่อคุณพบว่าคุณหายหรือดีขึ้นเริ่มต้นเขียนคำขอบคุณพระเจ้าลงไปเขียนไปสั้นๆว่าคุณเคยเป็นอะไรและตอนนี้คุณดีขึ้นหรือหายยังไงให้ผมป่าวประกาศว่าโอเคจงเป็นพยานจงขอบพระคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งเหล่านี้ผมป่าวประกาศแผ่นดินและการครอบครองของพระเจ้า เมื่อพระเจ้าครอบครองการรักษาโรคและการขับผีเป็นเรื่องปกติพระเลศพูดสิ่งที่ดีเพื่อเรา พระเลศพูดถึงอะไรครับพระเลศพูดถึงการที่เราทั้งหลายได้รับการยกโทษบาปทุกอย่างทุกชนิดครับโอเคฉะนั้นถ้าคุณเชื่อในพระเยซูว่าพระองค์เป็นพระเจ้าตายบนไม้กางเขนถูกฝังและเป็นขึ้นบาปทั้งหมดของคุณได้รับการยกแล้วคุณรอดแล้วครับจงมั่นใจในความรอดจงมั่นคงในความเชื่อจงเชื่อถือในพระเยซูคริสต์ไม่ใช่ในฐานะศาสดาแต่ในฐานะพระเจ้าที่ตายถูกฝังและเป็นขึ้นจงเชื่อในพระองค์ถ้าคุณเชื่อพระองค์ในช่วงคริสต์มาสจงติดตามพระองค์ถ้าคุณกลับใจใหม่เชื่อพระองค์ครับพี่น้องที่รักทุกวันเข้ามาฟังรายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อโอเคมาแล้วเห็นตัวเองสุขภาพดีมาแล้วเห็นตัวเองจำเริญขึ้นมาแล้วเห็นคุณถูกปลดหนี้อย่างอัศจรรย์มาแล้วเห็นหมายสำคัญและการอัศจรรย์เกิดขึ้นอย่ารอช้าครับกดเข้าไปที่หน้าเฟซของผมแล้วกดติดตามโอเคถ้าคุณได้ยินได้ฟังมาจากช่องอ่าที่เกิดขึ้นจากเพจต่างๆให้กดติดตามจาก YouTube กดติดตามอย่าพลาดจากพระพรลองดูสักสิบวันให้โอกาสตัวเองเพื่อจะทำให้ตัวเองเข้าใจพระคัมภีร์จำเริญขึ้นเห็นการอวยพรต่างๆเกิดขึ้นโอเคเอาล่ะพี่น้องที่รักผมป่าวประกาศว่าปีสองพันยี่สิบห้าคุณเห็นพระคุณสองเท่า ความโปรดปรานสองเท่าเสียงหัวเราะสองเท่าทุกอย่างเกิดสิ่งที่ดีเกิดการทะลุทะลวงแม้ว่าคุณคาดหวังอะไรสิ่งที่ดีกว่านั้นเกิดขึ้นครับในนามพระเยซูคริสต์กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทำให้รายการเข้าใจพระคัมภีร์ทีละข้อเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตประจำวันเอาละให้เราพูดพร้อมกันว่าชีวิตของฉันขึ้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 นสุดเสียงชาโล่มขอพระเจ้าทรงโปรดให้คุณเต็มไปด้วยสิ่งดีคึกโครมไปด้วยพระพรและสิ่งที่ดีทุกประการขอบคุณพระเจ้าสำหรับสิ่งนี้ในนามพระเยซูคริสต์อาเมนวู้ฮู้